ตอนนี้นะคะเกมเมอร์หลายๆคนอาจจะคึกคักค่ะสำหรับการ์ดจอรุ่นใหม่กับซีรีส์ เก้าร้อย นะคะจาก Nvidia นั่นเองจนหลายๆคนเนี่ยมองข้ามซีรีส์ เจ็ดร้อย กันไปเลยทีเดียว เพราะว่ามีการบ่นอุบกันมานิดนึงค่ะว่าซีรีส์ เจ็ดร้อย อย่าง เจ็ดหกศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าจะพัฒนากับอัปเกรดขึ้นมาจากซีรีส์ หกร้อย นิดเดียวเอง แต่ไม่ต้องห่วงค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะเอาซีรีส์ตัวนี้แหละมาลองเล่นเกมโหดๆให้ดูดีกว่าว่าเขาจะสามารถทำได้แค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เกมเมอร์น่าจะพอรู้กันอยู่นะคะว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เป็นเหมือน จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ เอามาปรับค่า clock เพิ่มนิดหน่อย แต่ประสิทธิภาพนั้นเรียกได้ว่าดีกว่าเดิมพอตัวเลยล่ะค่ะ แถมยังมีรุ่นที่ติดแรมการ์ดจอขนาด สี่ กิกเอาไว้ให้เลือกไปใส่กับคอมพิวเตอร์ของเราได้อีกด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นเกมแรงๆ แต่งบประมาณอาจจะมีในระดับหนึ่งเท่านั้น ก็สามารถจับรุ่นนี้ที่ราคาอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่น บาทต้นๆได้ค่ะเปิดประเดิมกันกับเกมฟอร์มยักษ์อย่าง Watch Dogs ที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าการ์ดจอไม่แรงพอแล้วก็อาจจะทำให้ frame rate ตกกันแบบง่ายๆเลย ซึ่งตรงนี้นะคะมีเปิดกราฟิกเอาไว้ที่ระดับสูงสุด พร้อมการปิดตัวช่วย อย่างระบบ V-Sync ทิ้งไป เพื่อให้การ์ดจอแสดงผลเกิน หกสิบ เฟรมได้ค่ะ เปิดฟังก์ชันลบรอยหยักอย่าง เอ็ม เอส เอ ระดับปานกลาง พร้อมรันเกมความละเอียดภาพระดับ Full เอช ดี โดยจากการทดลองเล่นเกมได้ค่า frame rate อยู่ราวๆ สามสิบ เฟรมต้นๆ และความยาวจนถึง ห้าสิบ เฟรมต้นๆ เกือบจะ หกสิบ เฟรมกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบอกก่อนว่าถ้าการ์ดจอมีความสามารถแสดงค่า frame rate ได้เกิน สามสิบ เฟรมต่อวินาทีแล้ว แล้วก็สามารถเล่นเกมนั้นได้แน่นอนค่ะ และจะตอบสนองดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าสามารถแสดงผลได้ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาที และจะลื่นมากที่สุดเมื่อเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีค่ะ จากการทดสอบนะคะจะเห็นได้ว่าการแสดงผลได้ราบรื่นไร้ปัญหา สามารถพาไอเดนไปไล่ล่าทำภารกิจได้อย่างมีความสุขแน่นอน และถ้าปรับส่วนลบรอยหยักลงมาแล้วก็ค่า frame rate ก็จะสูงกว่านี้แน่นอนค่ะ ถัดมากับเกมใหม่ค่ะ ที่กินสเปคแรงๆ อย่าง Middle Earth Shadow of Mordor นั่นเอง ที่เรามีการปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะคะ รวมไปถึงปรับความละเอียดหน้าจอแบบ Full เอช ดี ด้วย คุณก็จะเห็นได้เลยค่ะว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยสามารถรับมือได้แบบ อืมอยู่หมัดกันเลยทีเดียวจ้า แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนนะคะ หรือว่าเกมเมอร์คนไหนบอกว่าฉันไม่ได้เล่นเกมแนวนี้ ถ้าเป็นเกมแนวยิงปืนล่ะที่ต้องการ frame rate สูงๆ แล้วก็โอ้โห อย่าง Battlefield สี่ ดีไหมล่ะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าถ้าเกิดไปเล่น Battlefield สี่ เนี่ย จะสามารถเล่นได้แบบราบรื่นไหม มีกระตุกให้ปวดหัวหรือเปล่าวันนี้เรามีมาให้ชมกันค่ะ ในส่วนนี้จะเล่นในโหมด Multiplayer ในแผนที่ขนาดใหญ่ที่มีคนเล่นพร้อมกันถึง หกสิบสี่ คน แล้วปรับกราฟิกระดับสูงสุดจะเป็นยังไงก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี้ไม่กลัวค่ะ แถมยังโชว์ประสิทธิภาพขั้นเทพให้เพื่อนๆได้ยิ้มหวานๆกันอีกด้วย เพราะว่ามันแสดงค่า frame rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที เพียงแค่ทุกคนอัปเดต driver ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอก็สามารถทำให้การ์ดจอของเพื่อนๆ เล่นเกมได้แรงๆ สบายแน่นอน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาการ์ดจอค่ะ ที่ประสิทธิภาพดีและประหยัดงบแล้วก็แถมยังรองรับเกมใหม่ๆอีกด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกหาซื้อการ์ดจอได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้เวลาของพี่จีบอทกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้จะมีอะไรดีๆมาฝากกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า